สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆ ยังอยู่กรุงเทพพี่น้องเอ้ย ยังอยู่กรุงเทพ ตอนนี้อยู่ห้วยขวาง จะไปไหว้หยังเกาะ ไหว้ศาลองค์พระพิฆเนศเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง แกก็บ่เคยมา เอา ฮอดแล้วบ่นี่ นี่เด้พี่น้อง แม่นบ่บ่อนนี้ ตรงนี้เหรอ แม่นบ่ที่นี่ ตรงนี้ใช่ไหม
ก็นี่ไง
อ๋อ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอพรนำองค์ปู่พระพิฆเนศเนาะ ขอโชคขอลาภพี่น้อง ขอความอยู่ดีมีสุข เจริญรุ่งเรือง สาธุ หลังจากถวายดอกไม้ ถวายนม ถวายน้ำแดง ธูปเทียน แล้วก็บูชาองค์พระพิฆเนศแล้วก็พาพี่น้องเลาะเบิ่งเนาะพี่น้อง ข้างในเพิ่นก็จะมีของให้บูชาถวายปัจจัยเนาะ บูชาเมือไว้ที่บ้านเนาะ ก็ครั้งทำอิดเนาะที่ได้เข้ามาในนี้ ศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเอ้ย เผิ้งตอมบึมลึนอยู่ มื้อนี้ซื้อเลขเผิ้งเด้อ หวยลาว หวยลาวพี่น้อง เลขเผิ้ง ข้าน้อยสิซื้อเลขเผิ้งเด้อ องค์พระพิฆเนศ ลงไฟฟ้า เออ ไม่ใช่ ลงรถไฟฟ้าใต้ดินแบบนี้ โอ้ย ขึ้นลง ขึ้นลงนำรถไฟฟ้าแหละพี่น้อง กลับไปอันบ่อนพักคือเก่า ไปหากินข้าวแถวอันโรงแรมบ่อนที่พักเนาะ เพราะว่าแถวนี้ก็บ่จักสิไปทางใด บ่ฮู้ทางไปคือกัน บ่าวแก้วก็มาเทื่อทำอิด ขึ้นรถไฟนี่ก็ได้อ่านป้ายว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ถามไปสุดทางเพื่อสิฮอดบ่อนใดบ่อนหนึ่ง หมู่เพิ่นก็ มื้อนี้หมู่ก็บ่ว่างมื้อนี้ วันนี้เพื่อนไม่ว่าง เขาจะเดินทางกลับ สปป.ลาวก่อน ก็เลยเขาไม่ได้มาด้วย ก็เลยมาด้วยตัวเอง ลงมาก็ไปแล้ว ไม่ทันแล้ว ได้รอ